เปิดคำพูดภรรยาศรรามหลังหย่าเพราะเหตุนี้อดีตสามียอมให้โอกาส กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาพระเอกดังในตำนานหนุ่มศรรามที่ก่อนหน้าประเด็นให้เป็นข่าวเมาส์วงการบันเทิงให้ได้พูดถึง จับตามองกันต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องการดูแลเลี้ยงดูลูกสาวน้องวีจีทั้งนี้ยังเปิดใจเล่าอัปเดตถึงชีวิตว่าช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นพูดแบบนั้นก็ได้ หลังผ่านมรสุมมาหนักอึ้งอย่างที่เห็นว่าตอนนี้ก็ทำงานหลายอย่างเปิดร้านด้วยก็เต็มที่อีกหนึ่งงาน ส่วนเรื่องลูกสาวที่เห็นกันว่าได้ใกล้ชิดได้อยู่ด้วยกันมากกว่าแต่ก่อนนั้น ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนเป็นแม่เรื่องนี้จริงๆต้องขอบคุณคุณหนุ่มพ่อของน้องวีจิที่ได้มองเรื่องความสุขของลูกสาวจนได้โอกาสพูดคุยกัน เรียกว่าหันหน้ามาปรับทำความเข้าใจกันก็ว่าได้ เราก็ได้ทำความเข้าใจเขา เขาก็ให้มุมมองกับเราถือเป็นเรื่องดี และตอนนี้ก็ได้ใกล้ชิดกับลูกในแบบที่เราโหยหามานาน สุดท้ายความเป็นพ่อแม่ก็อยากให้ลูกมีความสุขก็ต้องขอบคุณเขา แต่ทว่าล่าสุดเหมือนความพยายามของเธอที่แสดงให้เห็นผ่านการกระทำจะเป็นผล พอได้อวดคลิปภาพอยู่กับลูกให้แฟนๆได้ปลื้มใจกันทั่วหน้า ซึ่งมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่ายินดีของเธออีกเรื่องกับการเปิดร้านซาลอนใจกลางย่านเศรษฐกิจอย่างอโศก ที่อาคารไทม์สแควร์ชั้น จี กับร้านสตูดิโอ สี่ศูนย์สี่ ซาลอน ซึ่งเพิ่งจะเปิดเป็นอย่างทางการไปกับฤกษ์มงคล หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาท่ามกลางเพื่อนๆน้องๆศิลปินนักแสดงในวงการบันเทิง อาทิโดมเพชรธำรงชัยหรือโดมเดอะเฟส เทปวรชัย ปืนใหญ่ฉัตรวราเป็นต้น